OPEC กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน หรือ OPEC เป็นกลุ่มประเทศส่งออกน้ำมันเป็นสินค้าออก เป็นองค์การนานาชาติที่จัดตั้งขึ้นเพื่อความร่วมมือทางด้านนโยบายน้ำมัน ส่งออกสินค้าไปยังกลุ่มประเทศผู้บริโภคได้ในราคาที่เหมาะสม และได้รับกำไรจากการลงทุนอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้ OPEC ยังมีการให้ความช่วยเหลือเหล่าประเทศสมาชิกในด้านการพัฒนาการค้า ทั้งทางด้านการสนับสนุนทางเศรษฐกิจ และการส่งเสริมด้านเทคโนโลยี
ประวัติการก่อตั้ง OPEC OPEC จัดขึ้นเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2503 โดยอิหร่าน คูเวต ซาอุดีอาระเบีย และเวเนซุเอลา ต่อมามีสมาชิกเพิ่มอีก 8 ประเทศได้แก่ กาตาร์ อินโดนีเซีย ลิเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แอลจีเรีย ไนจีเรีย เอกวาดอร์ และกาบอง รวมเป็นสมาชิก 13 ประเทศ ต่อมาเอกวาดอร์ลาออกเมื่อปี พ.ศ. 2535 และกาบองลาออกเมื่อปี พ.ศ. 2538 ปัจจุบันเหลือสมาชิกเพียง 11 ประเทศ เดิม OPEC มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาในปี พ.ศ. 2508 ได้ย้ายไปอยู่ที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรเลีย
จุดมุ่งหมาย 1. เพื่อเจรจากับบริษัทผู้ได้รับสัมปทานการก่อตั้งทุนน้ำมันดิบให้เท่ากันทุกประเทศ 2. เพื่อนำราคาน้ำมันดิบที่เป็นผลมาจากการเจรจาใช้เป็นหลักฐานในการคำนวณเป็นรายได้ของประเทศ 3. เพื่อเป็นอำนาจต่อรองในการยึดครองหรือโอนกิจการน้ำมันของรัฐบาลต่อไป
ผลประโยชน์ของประเทศสมาชิก 1. เพื่อปกป้องราคาน้ำมันตกต่ำและเจรจาการขายน้ำมันดิบในเงื่อนไขที่ดี 2. เพื่อรักษาภาษีเงินจากบริษัทผู้ผลิตน้ำมันในอัตราที่สูงขึ้น 3. เพื่อให้ได้ซึ่งอำนาจในการประกาศขึ้นราคาน้ำมัน
ค่ะ เรามาต่อกันที่ความสัมพันธ์กับประเทศไทยนะคะ 1. ทางด้านการค้า ไทยยังมีการค้าขายกับกลุ่ม OPEC โดยนำเข้าน้ำมันจากประเทศเหล่านี้ โดยเฉพาะประเทศโอมาน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และซาอุดิอาระเบีย และสินค้าส่งออกที่สำคัญของไทยที่ส่งไปยังกลุ่มประเทศเหล่านี้ได้แก่ ข้าว ข้าวโพด เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย และเครื่องหนัง 2. ทางด้านแรงงาน เป็นเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง เพราะไทยได้จัดส่งแรงงานเข้าไปทำงานในประเทศกลุ่ม OPEC เป็นจำนวนมาก จึงจำเป็นที่รัฐบาลไทยต้องติดตามและให้ความคุ้มครองช่วยเหลือ ประเทศกลุ่ม OPEC ที่คนไทยไปทำงานกันมากได้แก่ ลิเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และคูเวต ส่วนในประเทศอิรัก หลังสงครามอ่าวเปอร์เซียแล้วจำนวนคนงานไทยลดลง และไม่มีแรงงานไทยอีก เมื่อเกิดสงครามและอดีตประธานาธิบดีชักดำถูกโค่นอำนาจ 3. ทางด้านการเมือง มักเป็นความสำคัญทางด้านการทูตและการเยี่ยมเยือนเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีของผู้นำประเทศ 4. ด้านอื่นๆ กลุ่ม OPEC ได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินกู้ ส่วนไทยให้ความสะดวกแก่ประเทศเหล่านี้โดยการให้นักวิชาการมาดูงานในไทย โดยเฉพาะด้านการเกษตร บทบาทขององค์การ OPEC ในปัจจุบัน ฐานะความสำคัญของ OPEC ลดลงไปอย่างมาก ไม่สามารถควบคุมราคาน้ำมันในตลาดโลกให้เป็นไปตามความต้องการของกลุ่มตนได้ และไม่อาจให้น้ำมันเป็นอาวุธบีบให้ชาติมหาอำนาจตะวันตกปฏิบัตินโยบายทางการเมืองระหว่างประเทศตามความต้องการของกลุ่มตนได้ เนื่องจากประเทศสมาชิก OPEC ต่างไม่ปฏิบัติตามกติกา ไม่ร่วมมือกันอย่างจริงจัง